เร็วเร็วเร็ววิ่งหนี เอาเอาเอานี่แป้งเลย โอ้แม่งเอ้ย เมดิก เดี๋ยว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 ฉันบอกเลยนะฉันเผลอพาตอนไอ้นั่นและไอ้กระดูกมันอยู่ในท้องมันเลยแล้วฉันออกมาไม่ได้เลยนะ บอกเลยนะ แล้วมันก็ได้รับอนุญาตเลย อาคาบิดิตไม่ เกะกะจริงๆเลย ฮะ นกนะ
Now,
เนี่ยปกติหัวใจของคนไม่สามารถไอ้ทนทานนี่ได้แต่ฉันมั่นใจว่าของนายมันสามารถ เสียงอะไรอะหมอ เสียงความสำเร็จนะเพื่อน
Progress, my friend.
เอาละ ได้แล้ว ไว้ทีหลังนะ
Where was I?
ได้ถึงแล้วนะเอาละ
Go.
ได้ปลดละ เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า เออเออ โอ้ก็สวยอยู่ ค่าตัวเป๊ะ ไม่อยากสรุปเลยหมอ อ่ะไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่ว่านะช่วยเปิดซี่โครงหน่อยสิ พอดีมันยักยาก โอ้ไม่ต้องร้องบอกเลยนะ ใกล้เสร็จแล้ว ออกไปจากเครื่องฉันสักทีนะ
What happens now?
ไม่ <laughs> เริ่มการทดลองได้เลย เมดิก โอ้เย่ ว้าว โอ้ใช่ ด็อกเตอร์เมื่อไหร่จะเริ่มวันเนี่ย อ่ะนี่ไม่ใช่ไอเดียที่คิดขึ้นมานะ ยา อ่าอ่า อ่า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  กูเป็น pro player โว้ย เหี้ยวะน่ะ เอาละเสร็จแล้ว เอ้ขอบคุณนะ โอ้เพื่อน บอกเลยมึงดูนะที่มันโคตรเจ็บเลยว่ะ ไออาคาบิดิส ฟรีเล่นแล้ว